งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
โรงเรียนวัดทุ่งเซียด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานี เขตสอง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมวัย จำนวน สี่สิบแปด คน และระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน มีผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน โดยมีนางสาวภัทราพรคงทรัพย์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งเซียด วิสัยทัศน์โรงเรียนวัดทุ่งเซียด โรงเรียนวัดทุ่งเซียดเป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูง มุ่งจัดการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ก้าวสู่ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน สุขภาพดี มีความรู้ คู่คุณธรรม สร้างสรรค์เทคโนโลยี วิถีเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน ผลงานดีเด่นของโรงเรียน Best Practice กิจกรรมถอดบทเรียน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ห้า ซี สู่โรงเรียนสุจริต โรงเรียนวัดทุ่งเซียด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานี เขต สอง ได้รับเหรียญจำนวน ยี่สิบห้า เหรียญ ได้แก่ เหรียญทองจำนวน ห้า เหรียญ เหรียญเงินจำนวน แปด เหรียญ และเหรียญทองแดงจำนวน สิบสอง เหรียญ รางวัลระดับดีมาก ด้านที่สองมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนขนาดกลาง ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนดี ระดับ สาม ดาว จากเขตตรวจราชการที่ ห้า รางวัลระดับดีในการคัดเลือกสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างในการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss รางวัลชนะเลิศการแข่งขันประกวดวาดภาพในหัวข้อ ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า และรับป้ายเขตปลอดบุหรี่ จัดโดยโรงพยาบาลท่าโรงช้าง โรงเรียนวัดทุ่งเซียด มีฐานเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณธรรม สร้างเสริมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดทุ่งเซียดยังมีกิจกรรมส่งเสริมเพื่อพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมวันสำคัญ เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทางด้าน ร่างกายจิตใจ สติปัญญาอารมณ์และสังคม มุ่งเสริมเจตคติ คุณค่าชีวิต ปลูกฝังคุณธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักและเข้าใจตัวเอง สร้างจิตสำนึกในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ประเทศชาติ ได้แก่กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตโรงเรียนวัดทุ่งเซียดจัดอาหารกลางวันให้นักเรียนตามหลักโภชนาการ ตามโปรแกรม Thai School Lunch มีการมอบทุนเสมอภาคทางการศึกษาให้แก่นักเรียนของโรงเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้และฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งจัดขึ้นโดย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีเพื่อฝึกอบรมให้การศึกษาและพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองดี เอาชีวิตรอดได้ในสถานการณ์ต่างๆ และสนุกสนาน
เอยกันไป รำกันไปเอิงเอยให้สนุกอ้าวแห่กันไป ให้สนุกเราลูกเสือไม่มีทุกข์มีแต่สุขใจเอ้ย
กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ผู้บริหารคณะครู นักเรียนโรงเรียนวัดทุ่งเซียด และคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันเดินรณรงค์บริเวณชุมชนหน้าโรงเรียนวัดทุ่งเซียด โดยมีการประชาสัมพันธ์แจกแผ่นพับเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดให้กับชาวบ้าน
ยี่สิบหกมิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก
กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมพิธีวันไหว้ครู กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันครู กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน นอกจากนี้โรงเรียนมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังของชาติให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย ความรู้คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองที่ดี ซึ่งเป็นกำลังของชาติต่อไปในอนาคต ภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ